ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel สามเอพร้อมซัดพระจันทร์ฉายป้องแชมป์โลก ONE มวยไทยศึก ONE BattleGround เปิดศึกสายเลือด ONE แชมเปี้ยนชิพเปิดศึกผ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ลั่นกลองรบเสียงดังครั้งยิ่งใหญ่รับกลางปีในชื่อศึก ONE BattleGround ประกบคู่เอกสุดสะเทือนเลือนลั่น เจ้าของแชมป์โลก ONE สองรุ่น สามเอไก่ย่างห้าดาว ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวทกับนักมวยน้องใหม่พระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ยิงสดจากสิงคโปร์อินดอร์สเตเดียมวันศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที คู่เอกของรายการเจ้าตำนานมวยไทย สามเอ เตรียมป้องกันแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอเวทเป็นครั้งที่สอง หลังจากที่ครองบัลลังก์ไว้อย่างเหนียวแน่น นับตั้งแต่คาดเข็มขัดเส้นนี้เป็นคนแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม และป้องกันตำแหน่งครั้งแรกชนิดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเมื่อเดือนตุลาคมปีเดียวกัน ครั้งนี้ สามเอ ต้องเปิดศึกสายเลือดกับนักมวยรุ่นน้องที่ได้รับการยกย่องว่ามีฝีไม้ลายมือเทียบเท่ายอดมวยแห่งยุคอย่างพระจันทร์ฉาย ผู้อาจหาญท้าทายอำนาจ เพื่อพิสูจน์ว่าเขาคือเจ้าตำนานที่คู่ควรจะครองบัลลังก์นี้ต่อไป นอกจากนี้ยังเป็นการหวนคืนสังเวียนครั้งแรกในรอบปีของคิกบ็อกซิ่งชาวไทยชื่อดังระดับโลกสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง โดยถูกจับประกบกับไทฟุนออสแคนคิกบ็อกเซอร์ตัวท็อปชาวตุรกี โดยสิทธิชัยหวังจะกลับมากู้ศรัทธาคืนหลังเปิดตัวไม่สวยงามในครั้งแรกที่พ่ายให้กับซุปเปอร์บอลในปีที่ผ่านมา ไม่หมดเพียงเท่านี้ยังร่วมโดยการกลับมาของฮีโร่เมียนมา The Burmese Python อองลาเอนซาง ที่พร้อมทุ่มหมดหน้าตักเพื่อคว้าโอกาสไต่อันดับกลับขึ้นสู่บัลลังก์แชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทอีกครั้ง โดยจะปะทะกับนักสู้จอมแกร่งจากแดนแซมบ้า เรอันโดอาตาอิส เป็นคู่รองของรายการพร้อมด้วยเหล่านักกีฬายอดฝีมืออันคับคั่ง รับประกันความมันต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบ